สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก ซี พี
ก่อนออกเดินทางในวันนี้นะครับเดี๋ยวรองท้องภายใต้บรรยากาศเย็นๆสบายๆกันด้วยแซนด์วิชคัตสึกุ้งจาก ซี พี กันดีกว่าครับ
หลังจากที่เราไปวัดขาวหรือว่าวัดร่องขุ่นเชียงรายของอาจารย์เฉลิมชัยแล้ว คราวนี้ก็มาบ้านดำกันบ้างครับ หนึ่งในสถานที่ดังๆที่ใครๆก็แนะนำว่าต้องมาดูครับ
บ้านดำของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีหนึ่งในศิลปินเอกของเมืองเชียงรายศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมที่นี่นะครับถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่แสดงงานศิลปะร่วมสมัยของอาจารย์ถวัลย์บนพื้นที่กว่าหนึ่งร้อยไร่เลยทีเดียวครับ
ด้วยฝีมือการวาดรูปที่แม่นยำเฉียบคมฉับไวจึงเป็นหนึ่งในนักเรียนเพาะช่างดีเด่นด้านจิตรกรรมตั้งแต่ในสมัยเรียนครับ กับผลงานได้รับการคัดเลือกให้ไปแสดงในหอศิลปะแห่งชาตินครโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
เหตุที่เรียกชื่อบ้านของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีนะครับว่าบ้านดำนะครับเพราะว่าตัวบ้านเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับทาด้วยสีดำซึ่งเป็นสีโปรดของอาจารย์ถวัลย์นั่นเองครับ
บ้านดำเป็นบ้านส่วนตัวของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งของประเทศไทยเลยล่ะครับ ด้วยของสะสมที่เก็บไว้มากมายและความชื่นชอบในงานศิลปะงานสถาปัตยกรรมแบบล้านนา อาจารย์ถวัลย์จึงได้จัดแสดงของสะสมเหล่านี้ใครที่สนใจในงานศิลปะก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมบนพื้นที่กว่าหนึ่งร้อยไร่ของบ้านดำที่นี่จะเต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมที่ดูแปลกตา งานไม้ที่ดูอลังการและแนวคิดที่แฝงปรัชญาไว้ในหลายๆจุดครับ
ทุกชิ้นงานนะครับของศิลปะที่ถูกจัดแสดงไว้ที่นี่นะครับผมนะฮะบางครั้งเนี่ยก็จะมีคำอธิบายด้วยครับเพราะว่าอาจารย์ถวัลย์นะครับก็เป็นทั้งศิลปินนะครับทำงานศิลปะแล้วก็เป็นทั้งนักปรัชญาด้วยครับอาจารย์ถวัลย์บอกว่าเสาเนี่ยนะครับต่อให้มีช่างศิลปินแกะสลักวิจิตรงดงามแค่ไหนมันก็เป็นได้แค่งานศิลปะก็คือว่าเป็นสิ่งมายาแต่ว่าเนื้อปลานะครับหรือว่าหนังวัวหรืออะไรที่แขวนไว้เนี่ยอันนี้คือของจริงครับ ส่วนอันนี้นะครับที่เห็นนะครับก็เป็นหนึ่งในงานประติมากรรมของอาจารย์ถวัลย์นะครับก็คือเป็นเก้าอี้ที่ทำมาจากเขาควายนั่นเองครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะฮะทางภาคเหนือเนี่ยนะครับเขาก็นิยมบริโภคเนื้อควายนะครับแล้วก็หลังจากที่ฆ่าควายนะครับแล้วก็กินเนื้อหรือว่าแล่เนื้อไปแล้วเนี่ยพวกกระดูกหรือว่าพวกเขาต่างๆเนี่ยเขาจะนำเอาไปนะฮะเอาไปบดนะฮะเพื่อทำเป็นถ้วยชามนะฮะที่ทำมาจากกระดูกควายอีกทีแต่ด้วยความที่อาจารย์ถวัลย์เนี่ยไม่อยากให้เราเนี่ยนะฮะลืมหรือว่าไม่ได้ตระหนักถึงคุณค่าหรือว่าคุณประโยชน์ของควายนะครับท่านก็เลยนำเขาควายแล้วก็ส่วนต่างๆเนี่ยนำมาทำเป็นประติมากรรมที่เห็นอยู่นี้ครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นงานศิลปะนะครับที่อาจารย์ถวัลย์สะสมนั่นเองครับ อันนี้เห็นว่าได้มาจากประเทศพม่านะครับ
I need one more dose of what it is that
ออกมาจากมหาวิหารนะครับประตูตรงกันเลยอันนี้คือวิหารรับรองครับที่นี่นะครับใช้รับรองแขกคนสำคัญของอาจารย์ถวัลย์นะครับก็จะเห็นว่าเป็นประติมากรรมที่สวยมากๆนะครับที่สำคัญนะครับแม้แต่คอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยยังดูสวยงามเลยครับ ได้รับอารมณ์ที่หลากหลายนะฮะอาจจะเห็นถึงความน่ากลัวหรือว่าอาจจะแม้แต่การรู้ซึ้งถึงเกิดแก่เจ็บตายก็ได้ครับ
Things going on. It ain't getting better.